ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูชมกันนะ อันนี้ โฟกัสเนี่ยที่ล่ะคุณพี่ <laughs> โฟกัสแล้วเนาะ ดอกสวยไหมอัญมณีนะตัวนี้ หรือว่าบางที่จะเรียกว่าเพชรตาแมวนะครับผมก็ไม้ตัวเดียวกันนะ ตัวนี้จะเป็นโชกุนนะ ตัวนี้เป็นชมพูหัสดี ก็ไม่ใช่หัสดี 100% หรอกเนาะเป็นไม้ที่ เพิ่มแต่งขึ้นมาหมายถึงว่า นั่นแหละนะทำให้ดอกดู แปลกอีกแบบหนึ่งนั่นแหละนะเอาตรงๆตัวนี้เป็นแดงนะครับผม เป็นดอกซ้อนทั้ง4ต้นนะครับผม เดี๋ยวไปหาของแถมก่อนแป๊บนึง มาแล้วของแถมนะครับผมตัวนี้ดอกสวยนะชั้นเดียวดอกแดงสวยนะ ช่วงออกดอกเตรียมต้นเนี่ยสวยมากนะตัวนี้จะออกดอกเป็นช่อนะอันนี้ดอกเขา ไม่ใช่ช่วงที่ออกดอกแล้วก็ดอกบานด้วย สวยสมบูรณ์ต้นนี้ครับผม ชุดนี้4ต้นรวมส่งทุกอย่างนะครับผม4ต้น400 บาทนะรวมส่งทุกอย่างเลย แพงไหม ไม่แพงเท่าไหร่หรอกเนาะ แถมให้ต้นนี้เป็น5ต้น400 บาทนะครับผม รับชุดนี้ไป400 บาทได้5ต้นชุดนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณมากที่มาเยี่ยมชมก็มาเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ